จัดเต็มแม้ไม่ได้เป็นแชมป์ที่โฮมเรสอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ รายการ MotoGP นั้นจะไปทำการแข่งขันครับที่เลอมังประเทศฝรั่งเศสครับ ซึ่งเป็นโฮมเรสของฟาบิโอ ควาตาโรแล้วก็นักบิดท่านอื่นๆอีกด้วยนะครับ ฟาบิโอ ควาตาโรออกมาเผยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แชมป์ที่เลอมังนี้นะครับ แต่ว่าเขานั้นก็จะขอสู้สุดใจนะครับกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ไม่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังขึ้นมาเป็นผู้นำในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกอีกด้วยนะครับ ก็ทำให้เจ้าตัวนั้นกำลังอยู่ในโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ และฟาบิโอ ควาตาโรนั้นออกมาเปิดเผยนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับกับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นสามารถจบอันดับที่สองนะครับกับการแข่งขันในสนามล่าสุดนะครับที่สนามเฮเรสนะครับซึ่งพ่ายแพ้ให้กับฟรานเชสโกบันยาย่านะครับดาวบิดจากดูคตินะครับกระสุนใหญ่จากโบโลญญาฟาบิโอออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าเขานั้นลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับกับการแข่งขันที่สนามเฮเรสแล้วก็หันมาโฟกัสกับการแข่งขันที่เลอมังมากกว่านะครับในตอนนี้ซึ่งฟาบิโอนั้นก็เปิดเผยนะครับว่าเขานั้นก็แอบหวังกับสภาพอากาศนะครับกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ขอภาวนานะครับให้ฝนมันไม่ตกนะครับแต่ผมเองนะครับจะเรียนเพื่อนๆว่าพยากรณ์อากาศนั้นก็คาดเดาออกมาแล้วนะครับว่าวันศุกร์และวันเสาร์นะครับฝนไม่ตกมันจะไปตกในวันอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นวันทำการแข่งขันนะครับในรายการ MotoGP ซึ่งมันก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดแปลกไปมากมายนะครับกับสนามเลอมังมีฝนตกอยู่แทบจะทุกปีอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าการคว้าแชมป์ได้นะครับที่สนามเลอมังนั้นมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆและมันจะเป็นผลงานที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัวเขาฟาบิโอยังบอกนะครับว่าถ้าเขาพูดว่าเขาไม่ต้องการชัยชนะที่เลอมังนั้นมันคือเรื่องโกหกและอันที่จริงแล้วฟาบิโอ ควาตาโรยอมรับเลยครับว่าเขานั้นสามารถเข้าใกล้ชัยชนะได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วการแข่งขันที่เลอมังนั้นเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอเช่นกันนะครับฟาบิโอ ควาตาโรบอกว่าเขามีความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับกับสุดสัปดาห์นี้นะครับกับการแข่งขันที่เลอมังแต่ก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับผลงานแต่ละ session นะครับในวันศุกร์วันเสาร์ว่าเขาจะทำออกมาได้ดีมากแค่ไหนนะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่ามันเป็นซีซั่นที่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับและยังมีสนามในการแข่งขันนั้นมากขึ้นกว่าปกติอีกด้วยเรียกว่าดูกันยาวๆไปเลยนะครับสำหรับการแข่งขันในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับและอย่างไรก็ตามนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับหรือว่าสุดสัปดาห์นี้นะมันเป็นการแข่งขันโฮมเรสของฟาบิโอ ควาตาโรแล้วก็ดาวบิดชาวฝรั่งเศสอีกหลายๆท่านนะครับฟาบิโอ ควาตาโรก็น่าจะหมายถึงในคลาสของ โมโต ทรี โมโต ทู และรุ่นใหญ่อย่าง MotoGP ด้วยนะครับก็มีนักแข่งฝรั่งเศสหลายคนมากเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางฟาบิโอ ควาตาโรนั้นก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาทำการแข่งขันที่เลอมังครับประเทศฝรั่งเศสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและแน่นอนครับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นรับปากเลยนะครับว่าเขานั้นจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับกับการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับและสิ่งที่นักแข่งฝรั่งเศสคนนี้หรือว่าฟาบิโอ ควาตาโรนั้นหวังไว้และขอมากๆเลยนะก็คือสภาพอากาศในสุดสัปดาห์นี้หรือว่าวันทำการแข่งขันนะครับก็คือเจ้าตัวขอให้ฝนไม่ตกนั่นเองนะครับไม่ใช่เพียงแค่นักแข่งเท่านั้นนะครับที่รู้สึกว่าการแข่งขันนั้นมันจะกร่อยนะครับคนดูหรือว่าแฟนๆหลายๆคนเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันครับเวลาฝนตกนั้นมันก็สนุกไปอีกอย่างนะครับบางคนเขาก็บอกว่ามันกร่อยนะครับความเร็วมันลดลงนะครับไม่สามารถเค้นประสิทธิภาพของรถหรือว่าเค้นความแรงออกมาได้แบบสุดๆนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ